ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมคือเขาครับผม บ่าวโคราชคนมักTRACTOR จากอำเภอประทายครับนครราชสีมา เอองานดันนี่น้อง หกหกหนึ่งศูนย์ บวก เอ็ม ยู ห้าเจ็ดคูโบต้าเบยหัวหน้าใหญ่ครับให้ครับพี่น้อง โอ้ของแท้ซะเนี่ย คือขนาดแล้วพี่น้องเลย เอองานเหมาพี่น้อง มาหัวคะน้า ย้ายดิน ผมมองหลุมครับ งานเหมาเจ็ดพันบาทพี่น้อง น้ำมันเติมไปแล้วหนึ่งพันบาท คาดว่าวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้อาจจะมาอีกพอมาทำบางตอนเที่ยงพี่น้อง ทำเต็มๆกับวันหนึ่งแหละครับวันละพันพอดี ได้อยู่ สองพันกว่าเขาแล้วเนาะ ดีกว่าจอดอยู่เฉยไหม เออ คือขนาดละ <coughs> คือคือคือ เออ โคตรบ้าเลยครับโคตรคือเลย หกหกหนึ่งศูนย์เสือลายพี่น้อง จัดไปอันนี้รถผมเองนี่แหละ <laughs> เออ โอ้ดันเกียร์สองหมดเลย ให้สองบ่ ให้สอง <laughs> ดันให้สองพี่น้อง ให้สอง อดีตครับ สมัยก่อนเราครับตั้งแต่เป็นหนุ่มหมดเด้หัวหน้าแย่ หกหกสี่ศูนย์พูดแล้ว ครับมาหลายปีแล้วรถหลายคันแล้วเรา สุดท้ายมาจบอยู่ เอ็ม ยู ครับพี่น้องหกศูนย์ก็ขายแล้ว แปดห้าก็ขายแล้ว <laughs> โอ้ คือคือ เราครับตั้งแต่หกหกสี่ศูนย์สองเท่าพูดแล้วเราว่า โอ้คือดีว่ะ โคตรอ้วนครับฟอร์ดยังไงก็คือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าแต่ใครดอก ดันไฮสองพี่น้อง บ่ได้จอดเลยครับ เหมาช่วยพี่น้องไปราคาบ่แพง คันนุ่นก็ปั่นหัวคะน้าใหม่ครับ เอาเอาหัวคะน้าหน้าเก่าฝั่งนี้มาลงหลุมครับพี่น้อง นี่มีแต่หลุม คนขับเป็นมันง่ายๆแล้วเนาะ ผมขับว่าในของมันก็ยากยากแน่ละจักน้อย อุ้ยเสียงเถียงไหม ว่ามันซื้อถูกชะโลคักแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไถไฮสองดันไฮสองพี่น้อง สบายสบาย น้ำมันพันหนึ่งบ่หมดหรอกพี่น้องบ่ไงก็บ่หมดหรอกครับ ลองแล้วคันท่าคันท่าดันแบบนี้นะ โอ้ดันไฮสองเลย เบิดเท่านั้น เบอร์โอ้โหโห ของเขาดีจริงๆ บ่ได้ถ่ายลงจ้าที่พี่น้อง ก็เลยให้เรามาลองครับนะยีลองถ่ายคลิปเบิ่งนะ เออ ใจยาวใจยาว มาทำบางเที่ยงนี่พี่น้องเอ้ย กว่าจะมาได้เนาะ หาหน้าหาเจ้าของหน้าอยู่ เอ้ย ไอ้ตรงนั้นบ่แม่นอะไรเยื่อมแล้วพี่น้องปอกน้ำมันรั่ว ฝุ่นมันเลยจับเป็นสีดำๆเรื่องไม่เอี่ยมครับ <laughs> ง่ายง่าย ขับเปลี่ยนมันง่ายตัว ขับเปลี่ยนมันง่ายเออ โอ้ยเราว่าขับฟอร์ดง่ายกว่า เอ็ม ยู ป่ะนะ เออดันให้ของคนแล้ว เอาไปเลย หนึ่งวันเต็มเต็มเอาไปเลย <laughs> ว่าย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  เสียสีผู้เด้อ เออเห็นกระบอกเลย โอ้ยเสียงแม่โอ้ลม <coughs> เอาโลดตามสบาย โอ้ยใจยาวขนาดพี่น้อง นี่แหละฟอร์ด รับแลไม่รับแลนี่แหละฟอร์ดของแท้ โอ้ยอากาศเป็นหนาวๆร้อนๆเอ้ย ของแท้เนาะ เอ้ยของแท้อีกเดียว คนเป็นเนาะพี่น้อง สับใส่สับใส่เลย <coughs> อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ทำเองก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมองหน้าแล้ว โอเคครับเจอกันคลิปหน้า